ถ้าคุณกำลังมองหารถซีดานที่ทั้งประหยัดน้ำมัน ดีไซน์ล้ำภายในหรูหราและขับขี่ง่ายในเมือง Toyota Yaris Ativ สองพันยี่สิบห้า คือตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม ด้วยการปรับโฉมใหม่ให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น เทคโนโลยีที่ล้ำหน้าเกินราคาและอัตราการกินน้ำมันที่ประหยัดสุดๆ รถรุ่นนี้ไม่ใช่แค่สำหรับคนเริ่มต้น แต่ตอบโจทย์คนที่ต้องการคุณภาพ ความปลอดภัยและความคุ้มค่าทุกการใช้งานไปดูพร้อมกันเลยครับว่า Yaris Ativ สองพันยี่สิบห้า มีอะไรเด็ดบ้าง ขีดขีดขีด เนื้อหาหลักลบศูนย์ต่อสี่สิบถึงสี่นาฬิกาสี่สิบนาทีประมาณ Toyota Yaris Ativ สองพันยี่สิบห้า มาในดีไซน์ที่ดูโฉบเฉี่ยวมากกว่าที่เคย ด้วยเส้นสายตัวถังที่ดูทันสมัย กระจังหน้าขนาดใหญ่สไตล์สปอร์ต พร้อมไฟหน้าเลดรูปทรงเรียวเฉียบที่ดูทั้งหรูหราและดุดันในเวลาเดียวกัน ไฟท้ายดีไซน์ใหม่แบบ แอล อี ดี Light Guiding เพิ่มความโดดเด่นเวลาขับตอนกลางคืน ล้ออลลอยขนาด สิบหก นิ้วลายใหม่เสริมความพรีเมียมแบบลงตัว ถือเป็นรถเล็กที่ดีไซน์ภายนอกให้ความรู้สึกเหมือนรถยุโรปชัดเจน ในด้านเครื่องยนต์ Yaris Ativ ยังคงใช้เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดสอง ลิตร Dual วี วี ที ไอ อี ให้กำลังสูงสุด เก้าสิบสี่ แรงม้าแรงบิด หนึ่งร้อยสิบ นิวตันเมตร แม้จะไม่ได้แรงมากแต่ตอบสนองได้ดีในการขับขี่ในเมือง และประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรเกียร์อัตโนมัติ Super ซี วี ที ไอ ที่ปรับจูนมาให้เปลี่ยนเกียร์ได้ลื่นไหล นุ่มนวลไม่กระชากทำให้ขับสบายทั้งในเมืองและเดินทางไกล เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร จะรู้สึกได้ทันทีว่ามีการออกแบบที่ใส่ใจผู้โดยสาร ด้วยเบาะหนังสังเคราะห์ที่ตัดเย็บอย่างดี แผงคอนโซลกลางตกแต่งด้วยโทนสี Piano Black และวัสดุบุนุ่มเพิ่มความพรีเมียม หน้าจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้ง่ายลำโพง หก ตัวให้เสียงคมชัดพร้อมช่อง ยู เอส บี ครบทั้งตอนหน้าและตอนหลังทำให้ผู้โดยสารทุกที่นั่งใช้งานได้สะดวกสบาย ในด้านเทคโนโลยีและความปลอดภัย Yaris Ativ สองพันยี่สิบห้า จัดเต็มกว่ารถในระดับเดียวกันมาก มาพร้อมระบบ Toyota Safety Sense รุ่นใหม่ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนก่อนการชน กล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน และถุงลมนิรภัยถึง หก จุดทั่วคันนอกจากนี้ยังมีระบบแจ้งเตือนมุมอับสายตา และระบบช่วยเตือนเมื่อมีรถตัดผ่านด้านหลังขณะถอยหลัง ทำให้มั่นใจได้ทุกการเดินทาง ในด้านราคา Toyota Yaris Ativ สองพันยี่สิบห้า เริ่มต้นที่ประมาณ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทไปจนถึงรุ่นท็อปที่ประมาณ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับฟีเจอร์ที่ให้มา หากนำไปเปรียบเทียบกับคู่แข่งอย่าง Honda City หรือ Nissan Almera จะพบว่า Yaris Ativ เน้นความครบเครื่องมากกว่าในด้านความปลอดภัยและการออกแบบภายในที่พรีเมียมกว่าอย่างชัดเจนโดยเฉพาะในกลุ่มคนรุ่นใหม่หรือครอบครัวเล็กๆที่ต้องการรถประหยัดน้ำมันและเทคโนโลยีครบครบ สรุปเลยครับว่า Toyota Yaris Ativ สองพันยี่สิบห้า คือตัวเลือกที่ลงตัวทั้งในแง่ของดีไซน์ ความสะดวกสบายและความปลอดภัยที่เกินราคาหากคุณกำลังมองหารถเล็กที่มีความหรูหราในราคาที่เอื้อมถึง นี่คือรถที่คุณควรลองไปสัมผัสด้วยตัวเอง Toyota Yaris Ativ ปี สองพันยี่สิบห้า มาในโฉมที่เรียกได้ว่าหล่อขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ด้วยดีไซน์ด้านหน้าที่ดูเฉียบคม ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี โปรเจคเตอร์พร้อม Daytime Running Light เส้นสายบนฝากระโปรงและด้านข้างให้ความรู้สึกพรีเมียมขึ้นอย่างมาก จนบางคนเผลอคิดว่านี่คือรถยุโรปเลยก็ว่าได้ กระจังหน้าทรงใหม่มีความสปอร์ตและทันสมัย ล้ออัลลอยขนาด สิบหก นิ้วลายใหม่เพิ่มความมั่นใจขณะขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือทางไกล ในส่วนของขุมพลังโตโยต้ายังคงใช้เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดสอง ลิตร Dual วี วี ที ไอ อี ที่ให้กำลัง เก้าสิบสี่ แรงม้าและแรงบิด หนึ่งร้อยสิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ Super ซี วี ที ไอ การตอบสนองถือว่าลื่นไหลนุ่มนวลเหมาะสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกลในระดับหนึ่ง จุดเด่นคือความประหยัดน้ำมันที่ทำได้สูงถึง ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียว ซึ่งเหมาะกับยุคที่ค่าน้ำมันขึ้นลงไม่แน่นอนแบบนี้สุดๆ ภายในห้องโดยสารของ Yaris Ativ สองพันยี่สิบห้า ออกแบบมาให้รู้สึกสบายและเรียบหรู เบาะหนังสังเคราะห์ตัดเย็บแบบใหม่ พื้นที่ด้านหลังนั่งสบายเกินคาดสำหรับรถไซส์นี้ หน้าจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้ทันทีมีลำโพงถึง หก ตัวให้เสียงชัดเจนทั่วห้องโดยสาร ช่องชาร์จ ยู เอส บี ครบทุกตำแหน่งรวมถึงช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลังในบางรุ่นย่อยที่เพิ่มเข้ามาใหม่ เรื่องความปลอดภัยโตโยต้าไม่มองข้ามมาพร้อม Toyota Safety Sense รุ่นใหม่ล่าสุดระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน ระบบควบคุมไฟสูงอัตโนมัติ กล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และถุงลมนิรภัย หก ตำแหน่งไม่เว้น แม้แต่ระบบเตือนจุดอับสายตา และเตือนรถขณะถอยหลัง ซึ่งหายากในรถกลุ่มเดียวกัน เมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่าง Honda City หรือ Nissan Almera Yaris Ativ โดดเด่น ด้วยราคาที่เข้าถึงง่ายกว่า ฟีเจอร์ความปลอดภัยที่ให้มาครบ และดีไซน์ภายในที่ดูเรียบแต่หรู โตโยต้าทำการบ้านมาอย่างดี เพื่อจับกลุ่มผู้ใช้รุ่นใหม่ที่ต้องการรถคันแรกที่ไม่ต้องจ่ายแพง แต่ได้ความรู้สึกเกินราคา ราคาจำหน่ายของ Yaris Ativ สองพันยี่สิบห้า เริ่มต้นที่ประมาณ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท และในรุ่นสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าเมื่อมองจากความครบเครื่องทั้งในเรื่องออปชั่น ดีไซน์ และความปลอดภัย